จะทำอย่างไรเมื่อความรู้ที่อยู่ในหนังสือไม่เพียงพอสำหรับเด็กในยุคศตวรรษที่ 21 แล้วคุณครูจะออกแบบการเรียนการสอนอย่างไร ให้เด็กได้องค์ความรู้ และเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้เรียนมากที่สุด ครูคลับ คลับของคุณครูวันนี้ ชวนคุณครูมาที่โรงเรียนบ้านเขาวง จังหวัดนครราชสีมา มาดูห้องเรียนที่เปิดโอกาสให้เด็กได้ปล่อยแสง โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญทำให้เขาเกิดองค์ความรู้ที่คงทน และนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ห้องเรียนแห่งการเรียนรู้นี้จะเป็นอย่างไร ในตอนห้องเรียนปล่อยแสงบ้านเขาวง
อยากให้มีหลังคาเพราะหลังคาเริ่มผุพัง อยากให้มีเสาเพราะเสาก็เริ่มผุพังเช่นกัน 4อยากให้มีเก้าอี้เพิ่มเพราะ เก้าอี้เวลาน้องๆนั่งจะได้ไม่อึดอัด
พวกเราได้ตั้งชื่อศาลานี้ว่าศาลาพักใจ บางทีเวลาเย็นๆหรือเวลาไม่มีคนอยู่ มักจะมีคนมานั่ง นั่งพักนั่งฟังเพลงนั่งคุยกับเพื่อนนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบสงบสงบอะค่ะ หรือว่าเวลาอยากอยู่คนเดียวอะค่ะ
จะเอางบประมาณจากไหนมา ซ่อมแซมครับ
บางทีเราก็หาตู้บริจาคไม่แน่เราก็ให้ผู้ปกครองช่วย ให้เราเปิดร้านอาหารเพื่อหาเงินมาซ่อมแซมอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
คุณครูวีรวรรณเคนผาพงศ์ค่ะ อยู่โรงเรียนบ้านเขาวงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาที่สอนประจำชั้นก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษคือสอนป.4 ป.5 ป.6 ที่เหลือก็จะเป็นวิชาเทคโนโลยีพวกคอมพิวเตอร์แล้วก็วิชาประวัติศาสตร์สังคมอะไรเงี้ยค่ะประจำชั้นป.6 ที่โรงเรียนของเราอ่ะจะมีวิชาพื้นฐานอยู่แล้ว8วิชาหลักแล้วก็2วิชาเพิ่มเติมค่ะแล้วเนื่องจากพอเราคุยกับท่านผอ.ค่ะเรามีห้อง Learning Center ที่เราจะต้องจัดเด็กมาหมุนเวียนเปลี่ยนกันใช้ ในตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงป.6 เพราะนั้นป.4 5 6 ของเราเราก็เลยมาคุยกันว่าเราเอาวิชาเป็นวิชาหนึ่งคือวิชา Child Centric แล้วก็เอาเด็กมาเข้าสู่ห้องนี้ ครูมีหัวข้อให้นักเรียนนึกว่า พอนักเรียนเดินเข้ามาในโรงเรียนของเราอะ สิ่งที่นักเรียนมองว่า เฮ้ยมันเป็นปัญหา ตรงนี้ก็ไม่โอเคตรงนั้นก็ไม่สะดวกตรงนี้ก็ไม่เหมาะสม แล้วถ้าให้นักเรียนสามารถแก้ไขได้ผอ.บอกแก้ได้กลุ่มนี้เธอลองแก้ซิเดี๋ยวจะอนุมัติวิธีการแก้ไขให้ได้ นะคะให้แต่ละกลุ่มช่วยกันคุยว่าเฮ้ย เราจะแก้ไขอะไรดี เมื่อได้หัวข้อแล้วเดี๋ยวครูจะสอบถามแต่ละกลุ่มนะคะแล้วเราค่อยมาดูว่าเราจะแก้โดยวิธีใดให้นักเรียนช่วยกันคิด ก็จะเริ่มตั้งแต่ ให้เด็กเขามองสภาพปัญหาก่อนค่ะสภาพปัญหาหรือมองข้อบกพร่องที่เขาเจอเมื่อเขาเจอข้อบกพร่องเนี่ย โดยที่อย่างครูอาจจะตั้งคำถามปลายเปิดคำถามปลายปิดก็ได้หรือเป็นคำถามที่ชี้นำเพื่อให้เขาเข้ามาสู่จุดหมายได้เร็วขึ้น ค่ะอย่างวันนี้ค่ะเราก็จะตั้งคำถามที่ค่อนข้างชี้นำหน่อยเอาสภาพปัญหาที่อยู่ในโรงเรียนที่ใกล้ตัวเด็กนักเรียนที่สุดนะคะ ก็เพื่อที่จะชี้นำให้เด็กเขาอยู่ในเฉพาะในเขตในโรงเรียนพอเด็กอยากรู้ปัญหาเรื่องอะไรเด็กเขาก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการค้นหาวิธีการที่จะ เข้าไปถึงปัญหาจุดนั้นก็โดยใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เด็กเขามีอยู่แล้ว เด็กเขาสามารถที่จะค้นหาต่อยอดได้อย่างบางคนอย่างน้องบูมเนี่ยค่ะ พอเปิดภาพมาแล้วเพื่อนบอกว่าครูขาภาพมันไม่ชัดมองไม่เห็นน้องบูมเขาจะรู้เลยดึงตัวนี้ขึ้นมาตรงนี้เขาจะต่อยอดได้เขาอยากรู้เรื่องอะไรเขาก็สามารถไปสืบค้นได้โดยที่ไม่ต้องมารอครู บางทีเราสอนเด็กทั้งห้องเด็ก27คน เราจะสอนโดดไปคนเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรอกัน พอเรามีเทคโนโลยีตรงนี้ แค่เราบอกว่าหัวข้อนี้เธอสามารถต่อยอดจากเรื่องนี้ได้นะเขาก็ไปศึกษาเอง โดยที่เราก็คอยควบคุมดูค่ะว่าเขาศึกษาจากเว็บตรงนี้มันน่าเชื่อถือไหมเธอลองเอาเรื่องที่เธอศึกษามาแล้วมาคุยกับครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังออกแบบสิ่งที่เขาอยากจะปรับปรุงแก้ไขในโรงเรียนนะคะ กลุ่มนี้เลือกเป็นหัวข้อการทำห้องน้ำเขาอยากจะปรับให้ดีขึ้นเพราะว่าเขามองปัญหาอย่างเช่น น้องเขาจะบอกว่าห้องน้ำหญิงเนี่ยมันจะมีช่องระบายบางทีกลัวเวลาไปนั่งอะไรเงี้ยกลัวใครไปแอบดูอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอยากให้มันสูงขึ้นก็เลยบอกอ่ะทำเลยให้นักเรียนทำอย่างกลุ่มนี้เขาจะถนัดเรื่องโปรแกรม Canva อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยให้เขาลองออกแบบดูลองทำดูแล้วก็มานำเสนอส่วนมากที่เราเรียนกันเนี่ยเราจะเข้าห้อง To Be Room ค่อนข้างเป็นหลัก ในขณะที่ครูสอนตามห้องเรียนปกตินะคะก็จะใช้โปรแกรมห้อง To Be Room ครูก็จะสอนเครื่องของคุณครูเด็กนักเรียนก็จะเรียนเครื่องของนักเรียนแล้วคุณครูก็จะแชร์ข้อมูลพอครูให้นักเรียนไปสืบค้นข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็จะบอกคุณครูขอตรวจงานน้องคนนี้น้องเขาก็จะแชร์ข้อมูลครูก็จะเห็นเพื่อนๆเขาก็จะเห็นประโยชน์ในส่วนที่หนึ่งก็คือ อย่างน้องสมมุติน้องบูมไปเจอเว็บที่โอเคมีประโยชน์เพื่อนคนอื่นอาจจะไม่เจออาจจะมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาพอแชร์ให้เขาก็สามารถเข้ามาดูได้ ค่ะคือแบ่งปันเหมือนกับแบ่งปันความรู้กันค่ะแล้วเราก็สามารถตรวจสอบด้วย
ในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมการเรียนรู้ให้กับเด็กมากขึ้น เพราะนอกจากเด็กจะได้ความรู้ที่เพิ่มเติมจากข้อมูลที่หามา และการแบ่งปันจากเพื่อนๆแล้ว ยังช่วยทำให้ผู้เรียนได้ฝึกการอ่านอย่างมีวิจารณญาณ การสังเกตข้อมูล และการคิดวิเคราะห์ข้อมูล ว่าข้อมูลใดเหมาะสม ซึ่งเป็นทักษะ soft skills ที่ต้องลงมือปฏิบัติให้เกิดประสบการณ์จริง ซึ่งขาดไม่ได้ในยุคนี้ครับ
เดี๋ยวหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยก็ให้เด็กๆส่งเข้าในห้อง To Be Room ที่คุณครู ตั้ง topic เอาไว้ ค่ะคุณครูจะตั้ง topic ว่ากิจกรรม Learning Center ค่ะพอเสร็จแล้วเขาก็จะส่งเข้าห้อง ค่ะพอส่งเข้าห้องครูรวบรวมของแต่ละกลุ่มเสร็จเรียบร้อยก็จะให้แต่ละกลุ่มออกไป present ข้างหน้าเด็กที่ออกไป present เขาจะได้ฝึกทักษะการนำเสนอของนักเรียนเองฝึกว่าเราจะต้องมีบุคลิกภาพการยืนการพูดอย่างไรพูดอย่างไรถึงจะได้เนื้อหาให้คนฟังได้เข้าใจค่ะแล้วก็ให้เพื่อนมีมารยาทในการฟังหลังจากเพื่อนฟังแล้วเพื่อนก็จะต้อง วิเคราะห์ว่าสิ่งที่เราฟังนั้นน่ะมันสามารถใช้ได้จริงไหมในชีวิตประจำวันแล้วก็ให้ฝึกได้ซักถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้
การแก้ไขของผมคือบริเวณที่ทิ้งขยะหรือเขตของการทิ้งขยะ สิ่งที่จะแก้ไข มี 1 คือกำแพง ต้องการสร้างกำแพงให้ใหญ่และหนาขึ้นเพื่อไม่ให้ขยะปลิวออก หรือติดกำแพงและปลิวออกไป ประตูที่ยังไม่ได้สร้างเลย เป็นประตูที่หนาและสูงเท่ากำแพง เพราะว่าขยะจะได้ไม่ปลิวออกไป ขนขยะสามารถเข้ามาเก็บขยะได้อย่างสะดวกสบาย และพอทำอย่างนั้นเสร็จ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ก็จะ มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
คุณจะเอารถเก็บขยะมา
เทศบาลเขาจะมาเก็บขยะทุกๆเดือนครับ
แล้วคุณแน่ใจ ได้ยังไงว่าถ้าคุณทำกำแพงสูงเผื่อบางวันมีลมพายุมาทำให้ขยะปลิวออกไปด้านนอกทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ขยะไม่สามารถปลิวออกไปได้เพราะว่าถังขยะมีฝาปิดที่แน่นหนาและหนา หนึ่งคน หนึ่งคนไม่สามารถเปิดได้ต้องใช้2คนเพราะว่ามันเป็นเหล็กหนาไม่สามารถปล่อยขยะออกไปได้
หัวใจสำคัญตรงนี้ก็คือให้เด็กเขาได้คิดคือแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสได้คิดในสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาอยากจะนำเสนอออกมาเราไม่ปิดกั้นครูก็เป็นเพียงแค่สร้างประเด็นขึ้นมาว่าอ้าวถ้ามีปัญหาตรงนี้เธอจะทำอะไรยังไงแล้วเราก็ปล่อยให้เขาคิดกันเองให้เขาได้คุยกัน ค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกลุ่มกันเองค่ะแล้วก็ได้นำเสนอได้เห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทำ หัวใจสำคัญในการสอนก็คือ ความรักที่มีให้กับเด็ก เราต้องรักเด็ก รักเด็กก็คือต้องรักเขาจริงๆต้องมองว่าปัญหาที่เขาเจออยู่อ่ะมันคืออะไรเราสามารถช่วยได้ไหมแก้ไขได้ไหม คือรักเด็กและเราก็จะต้องทุ่มเทให้เขาอย่างเต็มที่ ทุ่มเทก็คือ เขาไม่ได้จุดไหนดึงเข้ามา แล้วก็ช่วยเสริมให้เขาทีละนิดทีละนิดทีละนิดความรักความเราทุ่มเทสละเวลาให้กับเขาแสดงให้เขาเห็นว่าเรารักเขาด้วยความจริงใจเราอยากเห็นเขาพัฒนาดีขึ้น เขาก็จะมีความรู้สึกไว้วางใจเรา เมื่อเขาไว้วางใจเราเมื่อเขาศรัทธาเรารักเรา เขาก็จะชอบในสิ่งที่เราสอน ค่ะมันก็จะได้จับมือไปด้วยกันได้ง่ายขึ้น
แล้วศาลามันอยู่ที่ไหนเหรอครับ
อ้าว ศาลาอยู่ตรงไหนชี้
อยู่หน้าโรงเรียนตรงนี้ค่ะ
ทางเข้าหน้าโรงเรียน
ถ้าโรงเรียนปิดไม่ให้ผู้คนภายนอกเข้า แล้วใครจะมานั่งเหรอครับ
โรงเรียนเราก็บางทีเขาก็จะเปิดให้คนมาออกกำลังกายให้คนมาเล่นบ้างค่ะ ถ้าเวลาจะปิดเขาก็จะมาเตือนกันก่อนแล้วก็ค่อยปิดอะค่ะ
ครูขออนุญาตตอบแทนได้ไหมอ่ะเพิ่มเติมนะไม่ปิดนะคะโรงเรียนไม่ปิดค่ะจะมีครูเวรมาทุกวันค่ะ
แต่ก่อนเราก็รู้สึกประหม่านะคะไม่กล้าพูด แต่ตอนนี้เพื่อนๆเขาได้รับฟังเราเราก็กล้าพูดกล้าแสดงออกค่ะ
ด้วยเป้าหมายที่ต้องการให้เด็กมีทักษะ soft skills และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยเฉพาะทักษะในการคิดเพื่อแก้ปัญหา ทักษะการสื่อสาร ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการใช้ ICT ที่สร้างสรรค์ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญที่โรงเรียนบ้านเขาวงนำมาปรับใช้ในทุกระดับชั้นการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของเด็กให้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงโจทย์ที่นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในห้องเรียน Learning Center ครับ
เราก็ต้องมีวิธีการค่ะเด็กๆก็ต้องดูก็ด้วยค่ะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรที่เขาน่าสนใจเขาสนใจเรื่อง ช่วงนี้มันเป็นความเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเอาหัวข้อให้เขามาดิสคัสกันจากหัวข้อแต่ละหัวข้อที่เราตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเด็กเขาจะนั่งมองสะท้อนกับสิ่งที่เขาได้ประสบการณ์มาบางคนไม่เคยพูดจากการเห็นผู้ใหญ่ก็คือพ่อแม่ของเขาอะไรเงี้ยค่ะผู้นำชุมชนเขาทำอะไรบ้างบางทีเด็กไม่มีโอกาสที่จะเอาเรื่องของผู้นำชุมชนของอบต.นายกอบต.เขาไม่เคยที่จะเอามาคุยกันไม่เคยเอามาพูดแต่พอเราสร้างประเด็นขึ้นไปเขาก็จะมองย้อนกลับไปว่าในชุมชนของเขาเงี้ยค่ะในบ้านของเขาในหมู่บ้านของเขาอ่ะเขามีเหตุการณ์อะไรบ้าง เขาก็จะดึงออกมาค่ะแล้วก็มาพูดกัน มันก็เหมือนเป็นการให้เขาได้รับผิดชอบสังคมว่า ในสังคมที่เธออยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เธอจะต้องเรียนรู้เธอก็จะต้องเรียนรู้เธอก็จะต้องเข้าไปช่วยแก้สังคมด้วยถ้าเราเลือกตั้งหัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน เธอจะเลือกจากอะไรต้องดูข้อนี้นะต้องดูความรับผิดชอบโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะพิจารณาเพื่อนของเขา ค่ะดูว่าเฮ้ยใครเหมาะจะเป็นผู้ใหญ่บ้านใครเหมาะจะเป็นอบต. ใครเหมาะจะเป็นนายกอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะให้เขารู้ว่าบทบาทหน้าที่ของนายกต้องทำอะไรบทบาทหน้าที่ของอบต.เขาต้องทำอะไรบ้างค่ะมันเป็นการปลูกฝังขั้นพื้นฐานที่จะให้เด็กเขาโตขึ้นแล้วเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมได้ การเรียนรู้ที่จะได้ผลเนี่ย เราจะต้องจัดสถานการณ์ให้มีความพร้อมเราอยากจะให้เขาเรียนรู้เรื่องอะไร เราก็จัดสถานการณ์อันนั้นน่ะให้มันเอื้อต่อการที่จะได้เรียนรู้อย่างเช่นเขาจะเรียนรู้เรื่องความเป็นประชาธิปไตยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะหยิบยก การเลือกตั้งในแต่ละสถานการณ์การเลือกตั้งนายกอบต.การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเอามาให้เขาได้เห็นภาพพอเขาได้เห็นภาพเราก็จัดสถานการณ์จริงก็คือให้เขาเลือกสภานักเรียนเราก็ต้องจัดให้เรียนแบบกับการเลือกตั้งคือแบบให้เหมือนเป๊ะ ค่ะแล้วก็ให้เขาปฏิบัติจริง มันจะทำให้เขาได้เกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงไม่ว่าอะไรก็ตามก็คือเราไม่แค่สร้างมโนภาพและให้เขาคิดอย่างเดียวแต่เขาต้องลงมือปฏิบัติจริง ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เขาหนึ่งเขาได้รู้กระบวนการคิดอย่างมีเหตุผลคิดแล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรค่ะได้รู้กระบวนการคิดสองก็คือเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นถ้าเขาคิดแล้วเขาสามารถเอาความคิดของเขาเนี่ยออกมาเป็นผลงานได้เพื่อนยอมรับเขาก็จะมีความมั่นใจมากขึ้น
การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือ Child Centric สามารถนำไปใช้ได้กับทุกวิชาและกิจกรรม โดยปรับให้เหมาะกับเด็กในแต่ละระดับชั้น ผ่านกระบวนการทั้ง 5 ขั้นตอน ซึ่งจะทำให้เขาสนุกและรักการเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะเด็กได้คิด ได้ค้นหา ได้ลงมือ และได้เรียนรู้แก้ไขจากการปฏิบัติจริง ความรู้ที่เกิดขึ้น จึงเกิดจากความเข้าใจและอยู่ได้นาน มากกว่าความรู้ที่เกิดจากการจำ โดยมีครูอยู่เคียงข้างทำหน้าที่เอื้อบรรยากาศให้เกิดการเรียนรู้สูงสุดนั่นเอง ผลลัพธ์ที่นอกเหนือจากองค์ความรู้ที่เด็กได้ ยังส่งเสริมการปลูกคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับการดำเนินชีวิตของพวกเขา ให้เป็นพลเมืองที่ดี มีความสามารถ เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไป ช่วง Upskill Reskill การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ แต่ทว่าทำไมผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนนั้น กลับได้ประสิทธิภาพไม่เท่าที่ควร และนี่คือ 9 ลักษณะของกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญที่มีประสิทธิภาพครับ 1. Active Learning เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเป็นผู้กระทำหรือปฏิบัติด้วยตนเอง เช่น ได้คิด ได้สังเกต ค้นคว้า ทดลอง ทำโครงงาน สัมภาษณ์ แก้ปัญหา หรือหากจะใช้หลักสมองวิทยาก็คือ การได้ใช้ระบบประสาทสัมผัสทั้ง 5 ซึ่งจะทำให้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างแท้จริงสำหรับครูผู้สอนทำหน้าที่สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้จากสื่อต่างๆ เพื่อเสริมแรงให้คำปรึกษาและสรุปสาระการเรียนรู้ร่วมกัน 2. Construct เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนได้ค้นพบสาระสำคัญ หรือองค์ความรู้ใหม่ด้วยตนเอง อันเกิดจากการได้ศึกษา ค้นคว้าทดลอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ และลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ได้จริง ในชีวิตประจำวัน รวมทั้งทำให้ผู้เรียนกลายเป็นคนที่รักที่จะเรียนรู้ในการแสวงหาความรู้อยู่เสมอ 3. Resource เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลาย ทั้งบุคคลและเครื่องมือ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ผู้เรียนได้สัมผัสและสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทั้งที่เป็นมนุษย์ ธรรมชาติ และเทคโนโลยี ตามหลักการที่ว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกสถานการณ์ 4. Thinking เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมกระบวนการคิด ผู้เรียนได้ฝึกวิธีคิดในหลายลักษณะ เช่น คิดคล่อง คิดหลากหลาย คิดละเอียด คิดกว้าง คิดลึกซึ้ง คิดไกล คิดอย่างมีเหตุผลเป็นต้น การฝึกให้ผู้เรียนได้คิดอยู่เสมอในลักษณะต่างๆ จะทำให้ผู้เรียนเป็นคนคิดได้ แก้ปัญหาเป็น คิดอย่างรอบคอบมีเหตุผล วิจารณญาณ แยกแยะได้ ซึ่งจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียนในการใช้ชีวิตในโลกที่ disruption 5. Happiness เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดจาก 1. ได้เรียนในสิ่งที่ตนชอบ หรือสนใจทำให้เกิดแรงจูงใจใฝ่รู้ ท้าทาย อยากค้นคว้า อยากแสดงความสามารถ และให้ใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ 2. การมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนกับผู้สอน และระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน มีลักษณะเป็นกัลยาณมิตร ครูไม่ได้บรรยายอย่างเดียว แต่ครูเป็นผู้อำนวยการ หรือ Facilitator ช่วยเหลือเอื้อบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียน 6. Participation เป็นกิจกรรมที่เน้นการให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ตั้งแต่การวางแผน วางเป้าหมายร่วมกัน และมีโอกาสเลือกทำงานในเรื่องที่สนใจ ทำให้ผู้เรียนรู้สึกกระตือรือร้น เพราะเป็นเจ้าของแห่งการเรียนรู้ เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรียน และนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง 7. Individualization เป็นกิจกรรมที่ผู้สอนให้ความสำคัญแก่ผู้เรียนรายบุคคล ผู้สอนต้องยอมรับในความต่างของผู้เรียน มุ่งให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองให้เต็มศักยภาพ มากกว่าจะเปรียบเทียบการแข่งขันระหว่างกัน ซึ่งครูต้องมีความเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้ได้ และมีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน 8. Good Habit เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะนิสัยที่ดีงาม เช่น ความรับผิดชอบ ความเมตตา กรุณา ความมีน้ำใจ ความขยัน ระเบียบวินัย ความเสียสละ การแบ่งปัน ความกตัญญู การเคารพความแตกต่าง การให้เกียรติแก่กัน และลักษณะนิสัยในการทำงานอย่างเป็นระบบ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ยอมรับผู้อื่น และการเห็นคุณค่าของงานเป็นต้น 9. Self Evaluation เป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสประเมินตนเองอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยผู้เรียนเข้าใจตนเองได้ชัดเจนขึ้น รู้จุดเด่น จุดด้อย และพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาตนเอง ซึ่งแต่เดิมครูผู้สอนจะเป็นผู้ประเมินฝ่ายเดียว และนี่คือ 9 ลักษณะของกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณครูสามารถนำไปออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ตัวผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลมากที่สุดครับ และสำหรับคุณครูท่านใด ที่ต้องการดูเทคนิคการจัดการเรียนการสอนเรื่องอื่น ๆ สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube ทรูปลูกปัญญา Channel แล้วพิมพ์ว่าครูคลับคลับของคุณครูครับ